มาในสถานที่ของหลวงพ่อยงยุทธ
ครับ
ผมขอปฐมฤกษ์ด้วยบารมีหลวงพ่อก่อน ปิดตา ปิดตาหลวงพ่อยุทธ แล้วก็จะเป็น วัดเครือวันปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ครับ
ที่มีผงเก่าวัดเครือวัน สม อันนี้ไม้โพนิพพาน ของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เทือง สมเด็จหลวงพ่อแผ่ววัดตโนดหลวงที่เป็นผงเก่าตั้งแต่สมัยหลวงพ่อทองสุขด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อ
อืม
ครับ หลวงพ่อทองสุข นี่สำคัญในสถานนี้ ดินก้นสระน้ำมนต์วัดประดู่ทรงธรรม
อืม
จังหวัดอยุธยาที่เป็นต้นกำเนิดแห่ง สระศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์ทั้งปวงครับ แล้วคราวนี้ก็จะลงด้วย ปิดตาวัดในในป่าทะเลที่เราไปที่มีการออกบัตรมาชัดเจน ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย ปิดตาวัดในป่าทะเล
อืม
เป็นพิมพ์ปั้น
ครับ
ครับ แล้วก็องค์ต่อไปก็จะเป็นปิดตา วัดในป่าทะเล เหมือนกัน คือพิมพ์ปั้นสมัยโบราณเนี่ยเขาปั้นด้วยมือครับ
อืม
ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างเล็กใหญ่ กำหนดขนาดตายตัวไม่ได้ อันนี้เราก็ออกบัตรเรียบร้อย
อืม
ชัดเจนครับวัดในป่าทะเล เป็นผงเก่าพระแก้วหลวงพ่อบุญรวบท่านเป็นคนสร้าง อันนี้จะมีเม็ดกิ่งด้วยนะองค์เนี้ย นี่ดูเม็ดกิ่งขึ้นไหม เม็ดกิ่งหายไปแล้วเพราะว่าเขย่าไปจะมีเสียงกิ่งด้วยเป็นอุดกลิ่งด้วยแล้วก็จะเป็นลูกอมวัดตโนดหลวง
อืม
ลูกอมวัดตโนดหลวง ครับ นี่จะเป็นคลั่งเลย
อืม
อ่า นี่ นี่ เม็ดมวลสารข้างใน อ่าต่อไปองค์นี้ จะเป็น องค์สมบูรณ์นะครับ ออกบัตรเรียบร้อย นางพญาหลวงพ่อแดง ปีสองพันห้าร้อยสิบสาม
อืม
สายเพชรบุรี
ครับ
ถ้าพูดถึงก็ต้องนึกถึงหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ
อืม
ครับอันนี้ก็จะขอ อนุญาตหลวงพ่อแดงวันนั้นผมก็ขึ้นไปขอที่วัดเลย
อืม
ขออนุญาตท่านแล้วก็นำมวลสารมาพลี องค์นี้ จะเป็นเนื้อเขียวก้านมะลิ
อืม
ที่ เนื้อนิยมของปีหนึ่งสาม
ครับ อืม
ที่หลวงพ่อแดงเลย แล้วก็จะเดี๋ยวผมจะทยอยใส่ผงต่างๆของ ในสายเนาะ อันนี้เป็น ผงสายผงหลวงพ่อสาครหลวงปู่ทิม
ครับ
อันนี้หลวงพระพระมหาปรีชาท่าน รวบรวมมามอบให้
อืม อืม
แล้วก็ ผง หลวงพ่อเทียม วัดกษัตตาซึ่ง พระอาจารย์วิเชียรที่เป็นรองเจ้าวาดวัดเนินสมัยหลวงพ่อ หลวง หลวงพ่อวัดเนินสุทธาวาสครับหลวงพ่อ ลืมชื่อเลย หลวงพ่อเกลี้ยงอ่าเป็นเป็นรองเจ้าสำนักเกลี้ยงเป็นผู้รวบรวมผงให้หลวงพ่อเกลี้ยงอาจารย์วิเชียรเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเทียมด้วยท่านก็รวบรวมผงผงมาให้
อืม
แต่ตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้ว อันนี้ก็ต้องขอบขอขอบคุณในความเมตตาของคณะสงฆ์วัดแจ้งเจริญดอนซึ่งวันนี้ก็มาด้วย
อืม
วัดแจ้งเจริญดอน
ครับ
ท่านก็เดินทางไปขอรวบรวมมาให้ครับ อันนี้เป็นผงมหาราช
อืม
ของหลวงพ่อทองสุขวัดมะลิ
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์อาจารย์ของผม อ๋อฝุ่น แล้วก็ ผงวัดเนิน
อืม
ใส่หมดเลยแล้วกัน